สวัสดีครับ เมื่อธนาธรเข้าตาจน อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อย่างความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ปกติแล้วธนาธรกับพวกพยายามหลีกเลี่ยง หลบหลีกตลอดเวลาที่จะไม่ให้ตนเอง ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งๆที่ตนเองมีเจตนาอะไร ใครๆย่อมจะรู้ดีว่าธนาธรกับพวกนั้นมีเจตนาอะไรต่อสถาบัน แต่ก็ไม่เคยถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาก่อน และทำไมจู่ๆถึงมาโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ใครไปยัดเยียด ใครไปยัดเยียดจนธนาธรต้องมาโวยวายว่า ถูกยัดเยียด ซึ่งความจริง ลุงมองว่านี่คือ เจตนาของธนาธรและทีมงานธนาธร วางแผนที่จะเพิ่มคดีให้กับตัวเอง เพราะคดีที่กำลัง ใกล้เข้ามาถึงตัวนั้นเป็นคดี ความผิดในเรื่องคุณสมบัติของการ สมัครสส ที่กกต.กำลังจะยื่นฟ้องอยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นความผิดที่มีโทษรุนแรงพอสมควรคือมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี และมีโทษตัดสิทธิทางการเมืองอีก ยี่สิบ ปี นั่นหมายความว่าอนาคตของธนาธร มืดสนิท ดับสนิท เหลืออยู่สองแนวทาง ก็คือ เอาชนะทางการเมืองหาแนวร่วมทางการเมือง เพื่อเข้าเป็นฝ่ายบริหารคุมฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วแก้ไขกฎหมาย วิธีนี้ ทำได้ยาก ทักษิณพยายามมาสิบกว่าปีหมดไปไม่รู้เท่าไหร่ ก็ทำไม่สำเร็จ อีกวิธีหนึ่ง ก็คือการปฏิวัติประชาชน และวิธีการนี้ ทักษิณก็พยายามมาแล้วหลายครั้งหลายหน แต่ก็ล้มเหลว แล้วธนาธรเป็นใครที่จะมาทำในเรื่องเหล่านี้ธนาธรจะเดินทางการเมืองอย่างไร จะต่อสู้ทางการเมืองอย่างไร ซึ่งมันก็มีสองแนวทางให้เลือก นั่นก็คือ ติดคุก ไปต่อสู้ในคุก สร้างแรงกระเพื่อมจากในคุกออกมาสู่ภายนอกคุกให้ได้ และก็สอง ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ และส่งแรงกระเพื่อมนั้นมาสู่ การเมืองประเทศไทยให้ได้ ซึ่งทั้งสองวิธีนั้นมีคนทำมาแล้วสำเร็จมาแล้วทั้งนั้น แต่เราไปดูว่าผู้ที่ทำสำเร็จทั้งสองวิธีการนั้นล้วนแต่เป็นคนที่มากด้วยความดีมากด้วยบารมีถึงจะทำสำเร็จ ผู้ที่ติดคุก และสามารถสร้างแรงกระเพื่อมออกมาสู่ภายนอกคุกได้ที่เป็นเบอร์เบอร์หนึ่งลุงยกให้เนลสันแมนเดลา ที่ติดคุกอยู่กลางทะเล แต่สามารถส่งแรงกระเพื่อมสู่แผ่นดิน นั่นเพราะ เนลสันแมนเดลา เป็นคนที่มากด้วยคุณงามความดี จึงเป็นคนมีบารมีมากล้นเหลือ จึงทำการได้สำเร็จ ส่วน ส่วนข้อสอง ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ แต่สามารถส่งแรงกระเพื่อม สู่ประเทศของตนเองได้ นั่นก็คืออาดุลล็อกโคเมนี ที่ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส แต่สามารถส่งแรงกระเพื่อม สู่ประเทศอิหร่านได้สามารถปฏิวัติ เอาชนะพระเจ้าซาร์ของอิหร่านได้ นั่นคือ ต้องเป็นผู้ที่มากด้วยคุณงามความดีมากด้วยบารมีจึงจะทำได้สำเร็จ แล้วเราไปมองดูธนาธรดีว่าธนาธรมีอะไรบ้างธนาธรไม่เคยทำความดี ไม่เคยทำคุณงามความดีให้กับประเทศไทยให้ปรากฏให้เป็นประที่ประจักษ์เลย มีแต่หลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำอีก จนในที่สุด มวลชนของตนเอง ยังต้องหนีห่างออกไปจนหมดเกลี้ยง จนต้องนำเอากาดของตัวเอง มาขยับขับเคลื่อน และแกนนำที่ต่อสู้ ตัวเอง ทำอะไรได้บ้าง ทำได้อย่างเดียวก็คือ ไล่มวลชนให้ห่างออกไปเรื่อยๆให้ถอยห่างออกไปเรื่อยๆไม่เคยที่จะเรียกมวลชนเข้ามาเพิ่มได้ นั่นคือหนทางมืดมน ยิ่งคดีความ เรื่องขาดคุณสมบัติ แล้วไปสมัครสส มันก็งวดเข้ามาใกล้เข้ามา นั่นหมายความว่าคุกใกล้ตัวเข้ามาทุกขณะ เพราะเป็นอย่างนี้นี่เองมันถึงต้องวางแผน หา มาสู่ตนเอง เพื่อจะใช้อ้างในการลี้ภัยทางการเมืองได้ที่ต่างประเทศเขายอมรับมันก็คือ ความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งมีรุ่นพี่หลายคนเขาทำสำเร็จมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมปวิน จอมสุรนัยพงศธรอะไรที่ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่มันร้องให้โวกเวกโวยวายอยู่ที่อเมริกา หากธนาธรเลือกเส้นทางแบบนี้ ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศ มันก็คงจบ แบบเดียวกับที่คนพวกนั้น หรือจะเลือกเส้นทางแบบทักษิณ ทักษิณเลือก ซื้อสัญชาติจากประเทศอื่น แต่การซื้อสัญชาตินั้น อย่าลืมว่าต้องซื้ออย่างน้อยๆต้องสองสัญชาติขึ้นไป เพราะหากซื้อสัญชาติเดียว ก็จะถูก นักการเมืองผู้บริหารประเทศนั้น รุมถึงรุมแทะกินตลอดเวลา เอะอะโวยวายก็คงจะเหมือน เหมือนกัน นั่นก็คือ ขู่จะถอนสัญชาติ แต่เมื่อซื้อสองสัญชาติขึ้นไปอย่างน้อยๆสามสัญชาติได้ยิ่งดี เพราะคนพวกนั้นจะไม่กล้า เพราะมันรู้ดีว่า หากไปถอนสัญชาติ มันก็เท่ากับว่าแตะหมูเข้าปากหมา ตนเองไม่ได้ประโยชน์ มีแต่คนอื่นก็ได้ประโยชน์ มันจึงไม่มีการถอนสัญชาติ ไม่มีข่าวการข่มขู่การถอนสัญชาติ หรือว่ามีแต่มันไม่รุนแรง นี่คือการใช้ชีวิตของทักษิณในต่างแดน ธนาธรไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็จบแบบนั้น ใช้ชีวิตแบบทักษิณมันก็จบแบบทักษิณ มันก็คงจบแบบเดียวกัน ที่มาเพิ่มคดี มาหาเรื่อง ด้วยการนำเรื่องวัคซีน มาเป็นประเด็นในการขยับขับเคลื่อนที่มันไปโผล่ตรงนั้นทีโผล่ตรงนี้ทีนั่นมันเป็นขบวนการ มันเป็นการวางแผนกันมาจะเป็นอย่างดี ส่วนรายละเอียดต่างๆลุงจะไม่ลงในรายละเอียดเพราะว่า หลายคน หลายภาคส่วนเขาอธิบายเอาไว้ชัดแจ้ง เอาไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้ว ส่วนสามข้อที่ธนาธรเรียกร้องให้นำมาเปิดเผยนั้น ข้อที่หนึ่งธนาธรก็ว่าอะไรนะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าให้นำสัญญา ระหว่างบริษัท แอสตราเซเนกา กับบริษัท สยามไบโอไซเอนซ์ มาเปิดเผย ลุงอ่านแค่ข้อหนึ่งแล้วก็ตลก นั่นมันเป็นสัญญาระหว่างบริษัทผู้ จ้างทำของกับบริษัทผู้รับจ้างทำของ มันเป็นข้อตกลงระหว่างสองบริษัท และตัวเองใช้สิทธิ์อะไรที่จะไปขอดูสัญญา นี่เหรือ คนที่จะอาสามาเป็นผู้นำประเทศ ไม่รู้หรือว่านั่น ไม่ใช่สิทธิ์ที่ตัวเองจะเข้าไปก้าวก่าย พูดหยาบๆก็คือ ไม่มีสิทธิ์เข้าไปเสือก กฎหมายเขาไม่มี ให้อำนาจให้ทำได้ และจะไปเรียกร้องให้เขามาเปิดเผยได้อย่างไร ตนเองเป็นนักธุรกิจย่อมจะรู้ดีว่าวิธีการแบบนั้นมันใช้ไม่ได้ นี่คือการนำมาใช้ก็เพื่อ หลอกลวงคนของตนเองเท่านั้น คนอื่นเขาก็รู้กันหมด แล้วมา โวกเวกโวยวายบอกว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล เรื่องนี้ลุงก็ไม่พูดมากอีกเช่นกัน ไปอ่านดูไปศึกษาดูที่พรบความมั่นคงด้านวัคซีน แล้วจะรู้จะเข้าใจดี ว่าทำไมรัฐบาลจึงให้การสนับสนุนบริษัทเอกชน อย่าลืมสิครับว่า บริษัทนี้ ได้รับการคัดเลือกจากบริษัท แอสตราเซเนกา ให้เป็นบริษัทผู้ผลิตวัคซีน แล้วยังให้ ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบริษัทนี้อีกด้วย แล้วยังมีข้อตกลง ที่จะให้บริษัทนี้สามารถนำวัคซีนไป ขาย เพื่อมนุษยธรรมได้นั่นก็คือไปขายโดยไม่หวังผลกำไร สามารถทำได้ แล้วอย่างนี้ มันมีเหตุผลเพียงพอไหมที่รัฐบาลไทยจะให้การสนับสนุน และไปดูที่พรบ ความมั่นคงด้านวัคซีน มันมีไหมที่ว่า ต้องให้การสนับสนุนในการทำวิจัยศึกษา หรืออะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด ให้กับบริษัทเอกชน หรือหน่วยงานไหนก็ได้ ได้ศึกษาได้วิจัย ได้ค้นคว้า และเมื่อ บริษัท แอสตราเซเนกา คิดค้นวัคซีนขึ้นมาได้ ได้ทดลองไปได้พอสมควรในระยะเวลา ต่างๆเห็นผลพอสมควร ซึ่งไม่ใช่ เรื่องที่รัฐบาลเสี่ยง โดยไม่มีเหตุผล อย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้เวลานี้ ไม่มีวัคซีนประเทศไหนผ่านการทดลอง สรุป ครบถ้วนสมบูรณ์แบบสักบริษัทเดียว ทุกประเทศที่ซื้อสั่งซื้อ ซื้ออนาคต ซื้อความเสี่ยงอนาคตกันทั้งนั้นนั่นก็เพื่อแลก แลกกับความมั่นคงของประเทศตนเอง อย่างประเทศไทยเนี่ย ก็มีคนคาดคะเนว่า หากเกิดการระบาดมาก ประเทศไทยอาจจะสูญเสียถึง สี่แสนล้าน ห้าแสนล้าน การที่รัฐบาลไทย ให้การสนับสนุนห้าร้อยกว่าล้านแก่บริษัท สยามไบโอไซเอนซ์ มันมาก มันไม่เหมาะสมที่ให้การสนับสนุนเลย ในเมื่อเขาผ่านการทดลองมาพอสมควร และเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงจดทะเบียน ทุนจดทะเบียนถึง ห้าพัน ล้านบาท อย่างนี้ยังไม่เหมาะสมอีกเลย ก็ลองไปดูสิครับว่าที่ตนเองทุ่มไปกับ พรรคการเมือง ทุ่มไปกับพรรคอนาคตใหม่นั้นกี่ร้อยล้าน และตนเองได้อะไรกลับมาบ้าง ในที่สุดพรรคก็ถูกยุบ ตนเองก็จะติดคุก ที่ถูกเพื่อนหลอกแล้วหลอกอีก สวัสดีครับ